คุณเบื่อ Roblox กันแล้วใช่ไหม วันนี้ผมมีเกมดีๆมาแนะนำ เป็นเกมที่จะปลุกเร้าความเป็นชายชาตรีในตัวคุณ อาจจะมีการฆ่าเลือดสาด ฉะนั้นคุณต้องเตรียมใจความเป็นชายชาตรีเอาไว้ดีๆ เกมจะเป็นยังไงนั้น ไปรับชมกันเลยครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Aasper ที วี นะครับ โดยที่วันนี้ ฟังคำนี้ดีๆนะ ผมจะพามาเล่นเกมของชายชาตรี
Yeah, boy.
ย้ำชายชาตรี เกมเนี้ยต้องจำเป็นที่มีความเป็นชายชาตรีสูงถึงจะเล่นได้นะครับ เป็นเกมที่โหดร้ายและทารุณกับผู้ชายมากๆ เกมเนี้ยครับ เคยโด่งดังในสมัยก่อนอย่างมาก อ่ะ โดยตัวเกมจะเป็นยังไงก็ไปดูกัน และก่อนจะดูคุณต้องตั้งสติดีๆนะครับ ต้องดึงความเป็นชายชาตรีในตัวคุณออกมา ไม่งั้นคุณจะถูกกลืนกิน
<laughs> Yeah, boy.
นี่นะครับ เราก็ได้รับบทเป็นนายพรานคนหนึ่งที่เข้ามาอยู่ในป่าอันโดดเดี่ยว และไอ้รูปตูดนี่คุณไม่ต้องแปลกใจ เพราะป่านี้มันอันตรายมาก มีผู้คนที่เป็นแบบว่า โอ้ยขี้เกียจสาธยายแล้วแม่งดูเกมเลยแล้วกัน เดินหน้าถอยหลังปกติ โอเค ข้างล่างนี่คือน่าจะเป็นศัตรูนะ อันเนี้ยกระสุน อันนี้แม็ก โอเค แค่นี้แหละ เดิน กดยิงตัว spacebar นะครับ ผมไปหาข้อมูลมาแล้ว เพราะสมัยก่อนนี้ผมเคยเล่นมาอย่างช่ำชอง เดินมาดิ เฮ้ย ไปแล้วก็ไปละ นี่แน่ไม่ได้แดกกูหรอก
Easy.
ไอ้เหี้ย คลิปติดเหลืองบนนี้ ไปต่อ
Easy. Easy.
ไอ้เหี้ยเอาเข้าจริงนี่เกมค่อนข้างโหดร้ายนะน่ะ ยิงทะเลือดสาดเลย เฮ้ยกระสุน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Hey yo, what the fuck?
โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย ไม่มีเป็นครั้งที่สอง ไอ้สัตว์ ไอ้เย้ย เมื่อกี้โคตรแย่อะ ติดตาตึงใจเลยไหมล่ะครับท่านผู้ชม โอ้ย
ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างภาพเธอยังชัด
Baba Booey.